บายดีตอนสวยๆ นาแซงคือเก่าหมดนี่ สาวหลาก็มานำ หมดนี้สามคัน สองคันไถ อีกคันนี้เอาไปดูดน้ำ หว่านแล้วไฮ่ใหญ่ หว่านไฮ่ใหญ่ เดี๋ยวจะไปไถไฮ่น้อย เบิ่งกล้องหน้าก่อน หว่าน มื้อนี้หว่านสามคน ไถสองคน หว่านไฮ่ใหญ่ก่อน ไฮ่ใหญ่นี่ ไฮ่นี่ปีกายนี่ได้ 80 สอบ ไฮ่เดียวนี่ได้ข้าว 80 สอบ 10 สอบบักงิมปาก สอบละ 50 โล ถ้าตีเป็นน้ำหนักก็ 4 โตน ไฮ่เดียวได้น้ำหนัก 4 โตน 4 ตัน เพราะว่า 20 สอบนี่ตะโลเลย น้ำหนักข้าวนี่ นาแซงนี่ น้ำหนักได้ดี กับกระสอบใหญ่ได้ 80 ปีกายนี่ วิถีชาวบ้าน เด็กน้อยเขาเจ้างมหอย งมหอยขายก็โลละ 10 พัน ว่าซั่น หอยจูบ หรือภาษาไทยหอยขม เหลืออยู่ไฮ่น้อยอยู่สองสี่ไฮ่ ลูบน้ำใส่สองไฮ่ พอน้ำบกสองไฮ่ แล้วก็จะไปไถ ไถแล้วก็คาดมื้อนี้ แล้วหรือบ่ ว่าสิลุยให้มันแล้วมื้อนี้ จัดให้มันแล้ว สิแล้วหรือบ่ล่ะ เอาลุยก่อนบัดนี้
นี่แล้ว นี่แล้ว